ขอบคุณครับพี่ออสครับสวัสดีครับ พี่ออสสวัสดีครับ
ยังไง เรื่อย
โอ้ยก็ดอกง่ายเท่านี้มานี่
อ่า โอ้
ว่างบ่ว่างรับสายบ่นี่ ลูกค้า อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอติดกาว
ใส่หมวกปิดหมวก
สนใจสนใจสนใจก็คือเอ่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับให้กับช่างอ๊อดนะครับช่างอ๊อด ใช่ไหมไม่ไม่ไม่
ครับผม
ผมให้จำชื่อผิดนะช่างอ๊อดนะครับช่างอ๊อดบ้านหม้อหยุดทุกวัน
อาทิตย์ครับ
หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วัน
มันมันไง
วันอยากหยุด
เดี๋ยวมันมาก่อน
สิบแปดนิ้วสี่ใบเนาะ เฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่มันบ่เนี่ย
มาแต่มื้อวานแล้วครับ
เมื่อวานนี่แล้วมั้ง
มื้อก่อนไหม มื้อวานผมบ่ได้ออกมา
อ๋อ ก็เหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้
ตัวนั้นเหลือใส่กาวคน
เหลือสายกาว
มันได้แกะอยู่
ตัวนี้ยังไม่ได้ลื้ออีกสองตัวยังไม่ได้ลื้อ ไม่ได้คิดตามราคาดอกมันมันบ่ คิดตามราคา
ส่วนมากตามอะไร
ตอบตามอะไรเนาะ
ตาม ยากง่าย
เพราะว่าบ่ คนที่คนที่กำลังดูอยู่นะบ่บ่ต้องย่านว่าเฮ้ยดอกใหญ่มาซ่อม
อ๋อบอก
ดอกสิบแปดดอกยี่เอ่อดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วมาซ่อมแล้ว
เมื่อกี้
มันสิราคา
เมื่อกี้โบสหนึ่งหันผมสมสองดอกก็ถึงพันครับ
สูง โบดบ่ถึงพัน
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง ถ้าเกิดซื้อไม่นี่
เพราะว่าให้มือสองใบสามสี่หมื่น
สามสี่หมื่นเลยเหรอ
อืม
โอ้
ตู้แปดดอกอะไหม
ยอดที่ถือแค่ สงสารลูกค้าเหรอ
อ๋อก็เอ๊ะ ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
พู้นเลามาแต่นครศรีธรรมราช
ว้ามาสอบลำโพงกับไอ้นะ
อืม ทนายทนายไก่
เดี๋ยวว่าสิคือว่าสิไปกินข้าว
ผมไปสั่งไปแล้วอ้าย
<laughs> สั่งไว้แล้วมันปะ
เออสั่ง
สั่งกับน้องไว้แล้วเนาะ
เอ่อ ผมว่าแนมเบิ่งคือสิ
โดน
โดนอยู่ดอก นั่งอยู่หั้นก็บักหลายหนึ่ง
เออผมบอกว่าเดี๋ยวไปไปหาเด้อบอก ค่ะว่าสันว่า ซ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวหยอดกาวนะ
ครับเดี๋ยวสิเอากาวหยังใส่ไว้กาวแห้งเร็ว
กาวแห้งแล้วเนาะ แล้วก็ร้องแล้วก็พักเบรกไปกินข้าว
อยากยำ
ความหนาความบางนี่
อันใดอ้าย
บ่บ่บ่
ฟิล์มบ่
เออบ่ฟิล์มบ่ต้องเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับความชำนาญแม่นบ่ขึ้นอยู่กับว่าที่เราเสียบไปแล้วมันมันมันแน่นเกินไปหรือเปล่าถ้าแน่นเกินไปก็ต้องเอาออกแม่นบ่
แน่นแน่นแน่นนิดนึงก็บ่เป็นหยังครับอ้าย
แน่นนิดนึง
จริงๆคือต้อง ไล่ไปเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยให้มันแน่นน่ะเออจริงๆให้มันแน่นแหละ
อ๋อ
แต่บ่ได้ถึงว่าแน่นแรง
แต่บ่ให้มัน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 เบียดแม่นบ่
อืม
อืมถ้าเบียดมัน
เพิ่มเพิ่มไปสมมุติเราลงลงสี่มุมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็เพิ่มไปอย่างอย่างละสองยังหลวมอยู่ก็เพิ่มไปอย่างละสาม
อ๋อฮะ
หรือไม่สี่ให้มันเท่ากันน่ะ
ครับ
เพื่อมันจะบ่ได้เอียงไง
อ๋อ ให้มัน balance กันนะนะ
เออ
เวลามันกระเพื่อมกระเพื่อมอ่ะ
ครับเวลามันบ่เอียงก็หมายถึงว่า รอบนอกของทองแดงมันก็สิบ่ได้ไปติดกับแกน ทางข้างแม่นบ่เออเพราะว่าร่องพวกนี้มัน
อ่า
ห่างแค่นิดเดียว
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู หยอดกาวหยอดกาว
อันนี้แห้งเร็วอะแห้งเร็วว่า
อย่างนั้น ต้องม้ามต้องม้าม
หือ
มือจังใดจังสิแบบว่า ถ้าเกิดงานบ่ด่วนงานบ่ บ่บ่ฟ้าวเนี่ยต้องมาจังใดยามเช้าๆแม่นบ่ ยก
มาเช้าก็คือเก่า
ยกของมาวางไว้ก่อนแม่นบ่
เพราะมัน เพราะว่างานซุมนี้มีแต่มีแต่ทิ้งไว้นานแล้วเนี่ยอ้าย
อ๋อ
ถ้านิดๆหน่อยๆคือจั่งเปิดเปลี่ยนวอยซ์หยังเมื่อกี้อะผมเฮ็ดให้อยู่แต่ถ้าแม่นงานเคสยากยากคือจั่งสิบสองนิ้ว
อ๋อ
มันต้องรื้อ
ดื้อ
รื้อออกมาแล้วต้องมาประกบสไปเดอร์ต้องมา
เป็นมื้อ
คือมันเอ่อมันก็เลย แบบว่าขอลูกค้าว่าเอ้ยเฮ็ดมาเอามื้อหลังได้บ่ผมอาจสิได้เฮ็ดยามแลงจั่งซี้นะเออ
อ่าอ่ายามยามแบบว่า
ยามเออครับเออยามว่างว่าง
ยามแบบว่างๆอย่างเงี้ยจังซี้นะ
เพราะถ้าแม่นเรารื้อเฮ็ดนั่นพวกนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเทื่อสิรื้อเออมันมันมันก็เออมันก็ได้แค่นั้น
จบเลยงานงานชิ้นนั้นก็คือจบเลย อืม
ก็เลยขอเขาได้บ่แต่ลูกค้าประจำส่วนมากเพิ่นก็สิถิ้มไว้ให้
อืมอืม
แต่ว่างๆเพิ่นก็สิมาเอาเอง วนมาทุ่มสองทุ่มผมก็อยู่
อืมบ่ได้แบบ
อืม
ห้าโมงสี่โมงกลับมัน
ครับ ทุ่มเออบ่ได้กลับเร็วทุ่มสองทุ่มสามทุ่มบางเทื่อโอ๊ยรถโล่งๆดึกๆมาโลด
จังค่อยกลับเนาะ
เออจั่งค่อยกลับก็ได้ค่อยมาเอาก็ได้ บางเทื่อก็ไปอยู่หม้องพักนี่เจริญกรุงซอยหนึ่ง
เจริญกุศลเลย
อืมแวะมาก็
แวะไปรับเอาก็ได้
ไปรับเขาอยู่หั้นก็ได้
ถ้าถ้าสะดวก
ประมาณว่าสามสี่ทุ่มห้าทุ่มจั่งซี้นะเออ
ครับ โทรมาบอกก่อนได้ล่ะ
เออโทรมาบอก
<laughs>
ช่างก็คือ <laughs> บ่ยากหลาย ร่องมันบ่กว้าง
อ๋อ ถ้าร่องกว้าง
ถ้าร่องกว้างโอกาสกาวมันสิไหลลงไปข้างล่าง
ครับ
มีสูง ลูกค้าส่วนมากก็บ่เข้าใจดี
เอากาวหลายๆว่าเข้าไปสิ
อาแล้วก็ตั้งจั่งซี้มันไหลลงข้างล่างหมด
บางคนมันมักหลายไง มักแบบว่าอิหยังใหญ่ๆเว่อร์ๆไว้มันจั่ง
อืม
มันจั่งสิคุ้มค่าจ่ายเงินไปอิหยังซี้แต่ที่จริงแล้วมัน
ครับพี่ครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เราเราเว้ากันเล่นซื่อๆนะ เราเว้ากัน แล้วแต่ความมักล่ะวะ
เบียร์
แต่เหตุผลก็คือหลายมันบ่ มันบ่ดี หลายก็บ่ดี น้อยหลายก็บ่ดี
ครับ
ต้องให้มัน
พอดีงาม
อืม
จักสิซื้อหยังเดะ
อ๋อต้องกดลงนั่นเหรอ
กดให้มันลงเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นไปได้ตามสบาย
อ่า อิหยังมันในบาด
อ๋อต้องมาตะแคงไล่
อืม มันสิไหลมันสิไหลลง
กาวอีก คันมันหลายหลายแล้วเนาะ
คือบางเจ้าลูกค้าเพิ่นสิเอา ช่างเพิ่นสิเอาทิชชู่หรือหยังอัดไว้ให้นะ
อ๋อไม่ มันเหมือนกับ
แต่มันก็กาวมันก็บ่ลงไปข้างล่าง
กัน
แต่มันหั้นบ่ถึงสไปเดอร์ลางเทื่อกาวมันหลุดเล่นแรงแรงมันหลุด ใส่แล้วต้องมาจั่งซี้ บางคนบ่เฮ็ดจั่งซี้พู้นไหลลงไป
อืม ครับ ก็ผมอยู่ที่ เอส ซี เค Sound นะครับ อยู่ที่ เอส ซี เค Sound มีลำโพง มี power มีชุดเล็กชุดใหญ่ตามใจลูกค้าไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชนอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ เอส ซี เค Sound นะครับ ผมก็มีทั้งซ่อมทีวีนะครับ มีคอยบริการซ่อมเครื่องเสียงลำโพงอะไรเงี้ย แล้วก็ซ่อมลำโพง มีให้เราใช้บริการได้เลยนะครับผม ก็ย้ำนะครับ ย้ำนะครับ เอส ซี เค Sound ครับผม
ใจเย็นเอาเอาสายเอาหัวไม่ งานงานงานศพป่ะ
ไม่ได้ไปเลย
เอาแล้วใครไปไลฟ์อ่ะ
เจ้าของร้านเขาเอง
เอาของเราไปไลฟ์เอง
ใช่ครับ
ได้ตามไปไลฟ์
ไม่เอา ผมไม่ถนัดแบบนั้น ผมถนัดกับพี่ยอดเนี่ยกับพี่ยอด พี่ยอดมันมันนี่เขาเขาสิรู้ได้ไงว่าอันไหนบวกอันไหนลบ
มันมาของมันเองแหละ
มันมาของมันเลยมันมาตายตัวเลยมา
ก็คือเออก็คือ
มันมันบ่ผิดหรอกนะมันบ่
บ่บ่ผิด
นอกจากแบบ
นอกจากเขาพันมาผิด
อ๋อ
หรือไปใส่คู่กับลำโพงนอก
อ่ะแล้วเขามีวิธีวัดมัดวัดบ่เบิ่งก่อนบ่
วัดถ้ามาล่องสองดอกกันก็ได้ครับอันมันกลับเฟสมันก็เบลอ
อืม ถ้าเกิดกลับมันมันเบอร์เล่นบ่
จริงๆเขามีเครื่องวัดกลับเฟสอยู่แต่ผมผมก็บ่รู้ว่ามันมันใช้งานจั่งใดบ่เคยบ่เคยใช้
อ๋อมีมีเครื่องวัดกลับเฟสนำเหรอ
อืมกับเฟส
กับเฟส
เฟสเฟส
เฟสไอเฟสลำโพง
เฟสลำโพง จริงๆบ่อยมันก็แนวนี้นะมันก็มาจั่งซี้
อ่ะ
เออเราก็ใส่จั่งซี้เวลาเราต่อเราก็ต้องต่อจั่งซี้เนาะ
ครับ
เราก็บ่ต่อจั่งซี้หรอกเนาะเราก็ต่อเออ
ตอนเอ่อ
เวลาเราตั้งนี่คือบวก
อันนี้อันนี้บวกเหรอ
อืมลำโพงประเทศลำโพงไทยนี่ส่วนมากก็ฝั่งซ้ายสิเป็นบวก
ฟัง ฟังซ้ายสิเป็นบวก
ครับนี่นี่เนาะซ้ายแดงตั้งตั้งหน้าขึ้นเดะตั้งหน้าขึ้น
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ตั้งหน้าขึ้น
ลำโพงบ้านเราส่วนมากถ้าเป็นลำโพงนอกลำโพงลำโพงนอกบางรุ่นมันจะมีบวกอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่ง
ถ้าของของนอกเด้ พวกของบอสพวกของอะไรโบสพวกอะไร
เจบี แอล
เจ บี แอล หรือไง
เจ บี แอล บางบางรุ่นนะบางรุ่นนะเพราะบางรุ่นก็เห็นบวกฝั่งนี้อยู่
บางรุ่น อืม
ถ้าต่อนี่ก็คือ ฟังเสียงนำถ้ามันเบลอนี่ปึ๊บ สมมุติต่อสองตัวแล้วมันเบลอเราเราลองสลับตัวหนึ่งแต่มันแน่นขึ้นมานี่แสดงว่ามัน ตอนแรกเราต่อตามสีมันก่อน
อ่า
อืมถ้ามันมันเบลอ เรามาลองสลับเบิ่งตัวหนึ่ง ถ้ามันแน่นขึ้นมีการกระชับอิหยังขึ้นก็แสดงว่ามันมีตัวหนึ่งที่กลับเฟส้
โอ พวกเหมือนกับพวกไปต่อสายสลับขั้วกันนะนะแม่นบ่
ครับอืม
อ๋อ
ก็คือลำโพงอะสมมุติผิดทั้งคู่มันก็บ่เป็นหยัง
อ้าวบ่เป็นหยังแต่ถ้าเกิด
ผิด ผิดตัวหนึ่งถือตัวหนึ่งอันนั้นผิดบ่ได้
อืม
ถ้าถือก็ถือทั้งคู่ผิดก็ผิดทั้งคู่
ครับ ครับ
พูดถึงลำโพงสองตัวได้แต่ถ้าลำถ้าลำโพงหลายตัวนี่มันต้องต้องถือให้หมดอะ
อ่า
เพราะเฟสลำโพงมัน
พออันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวร้องลำโพงมันมาร้องแล้วก็ติดกาวเรียบร้อย กาวฮ้อนแป๊บเดียว
เอาแข่งเร็ว
กาวแห้งเร็ว กาวแห้งเร็วไม่เป็นกาวฮ้อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาคอมเมนต์ว่าแม่นกาวฮ้อนนี่
ลากสายออกมานิดเดียวได้
ขอบคุณค่ะพี่ออ